ครับ
หน่อยค่ะ
ครับผม จะให้
เป็นตัวแทนเส้นทางไหนยังไงบ้าง
ให้ผมเป็นตัวแทนที่พูดไม่รู้เรื่องที่สุดใช่ไหมครับ ขออนุญาตให้โยชิพูดดีกว่า
เออ
น่าจะ
คะ
รู้เรื่องที่สุดนะครับผมให้
รู้เรื่องสุด
เอาของโยชิก็เป็นตัวแทนอะไร
ยืนกลางก่อนครับ
ไว้
ยังไงครับกับแคมเปญนี้เออ
ค่ะคำถามว่าอะไรนะคะ
คำถามเรื่องนี้เลยลูก ง่ายๆเลยคนโสดค่ะเส้นทางคนโสดอะค่ะ
เส้นทางคนเออเส้นทางโสดเป็นตัวแทนยังไง
ค่ะเราก็ รวมตัวคนโสดนะคะแล้วก็มาโปรโมทการท่องเที่ยว
ใช่
แสดงให้เห็นว่าการเที่ยวคนเดียวเนี่ยก็ไม่เหงาค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามคนชอบเที่ยวยังไงบ้างนะคะ
ใช่
เที่ยวคนเดียวขนาดไหน
คือหนูอะเพิ่งเปิดใจการเที่ยวคนเดียวค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เราไปเที่ยวกับเพื่อน บางทีไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยเราก็มีความวุ่นวายความสนุกแต่การเที่ยวคนเดียวมันก็จะเหมือนโฟกัสกับตัวเอง
อ่า
เหมือนแบบคิดทบทวนว่า เอ้ยเรามาเที่ยวสถานที่สวยๆแล้วเนี่ย เราฮีลใจได้มากแค่ไหนบางทีการมีเพื่อนมันก็สนุกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่า
แต่การมาเที่ยวคนเดียวก็จะ เหมือนบางทีสมองเราก็ได้พักผ่อนไปด้วยหนีความวุ่นวายค่ะ
อ่าแต่โยชิชอบถ่ายรูปแล้วใครถ่ายรูปให้อะคะถ้าไปเที่ยวคนเดียวอะค่ะ
อ่ะจริงๆมีมีไม้เซลฟี่นะคะ
เออ
สามารถเนี่ยอย่างนี้เลยค่ะสามารถ
เลิศ
เออเออ
คลิปไว้แล้วเราก็เดินเดิน
ค่ะ
ค่ะ
อ่าอาแน็กล่ะคะ
ครับผมส่วนผมเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวมานานมาบ่อยมากอยู่แล้วนะฮะเวลาไปเที่ยวไหนเนี่ยก็ชอบไปคนเดียวไม่ว่าจะไปหาปลาหากุ้งเนี่ยชีวิตผมน่าสงสารมากนะครับ
ค่ะ
<laughs> ผมอยู่คนเดียวมาตลอดนะฮะจนวันนี้นะฮะผมได้รู้จัก
เออ
Tinder นะครับแล้วผมก็จะพยายามแบบว่าลองเล่นนะฮะจริงเนี่ยผมผมรู้จัก
เอ้ย
Tinder มานานมากแล้วนะแต่ว่าหลายคนเนี่ยจะเข้าใจว่า Tinder เนี่ยคือเป็นสำหรับหาคู่อย่างเดียว
เออ
ซึ่งมันก็จริงด้วยนะสำหรับหาคู่ได้ด้วย แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยก็อยากเปิดใจให้ทุกคนแบบเชื่อในเรื่องนึงว่าหาเพื่อนได้ด้วย
อ่า
ซึ่งสำคัญมากสมมุติแบบตอนหลังเนี่ยผมอาจจะเริ่มเบื่อการไปคนเดียวแล้วบ้างนะเพราะอาจจะเหงาอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเลื่อนเลื่อนเลื่อนแต่แต่ผมจากที่ผมลองเลื่อนมานะผมก็เจอคนหลายแบบมากเลยนะครับผมก็แบบทุกคนน่ารักมากข้างในนั้น แล้วก็ที่สำคัญสุดเขาก็แบบมีไลฟ์สไตล์ให้เราแบบได้เราลงว่าเราชอบอะไรชอบแบบไหน
อ่า
ผมก็จะเจอคนแปลกแบบผมได้ด้วยในนั้นด้วยนะฮะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมใช่ครับ
อ่า
มีคนมา match เราเยอะไหมคะ
อะไรนะฮะ
เออมาแมทเยอะไหมอ่ะ
คนมา match เราเยอะไหมคะ
มีครับมีแต่คนแบบส่งมาแบบผมกดนี่คุณนั้นผมกดนี่คุณนั้นนะแล้วก็แบบเลื่อนเปิดเจอ
เขาตกใจไหมแน็กชาลีเล่น
แล้วก็
และใช้
ตอนแรกอ่ะเขานึกว่าเขานึกว่าเป็นเป็นของปลอม
อ่
เออ
แต่ด้วยของผมอ่ะใช้วิธีการลิงก์กับ
า
ไอ จี กับ Facebook จริง
อ่า
ๆ เลยเขาเลยเชื่อว่าเป็นของจริง แล้วก็คือผมว่าเป็นคนตลกอยู่แล้ว ถึงจะเปิดไปใครจะคิดหลายคนจะคิดกับเราแบบไม่ได้แนวเพื่อนเลยนะแต่เราก็กล้าคุยแล้วก็ตลกไปอะไรเงี้ยครับผมเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าผมแบบ
เออเออ เออ
ไม่ค่อยมีสาระอะไรอยู่แล้ว
โอเค แล้ว
ครับผมเอาของของน้องต้าครับผม
แล้วเราต้าต่อเลย
ครับ ก็อันนี้เรื่อง
เรื่องนี้เลย
Tinder
เราไปเที่ยวคนเดียว
เรื่อง Tinder
อ่าโอเค
Tinder
ก็คือจริง ๆ การเที่ยวคนเดียวการเที่ยวเป็นกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยมันมันมันคนละ feel กัน อย่างตัวผมเนี่ยบางทีถ้าอยากไปเที่ยวกับเพื่อนก็ชวนเพื่อนไป ถ้าบางทีแบบอยากไปคนเดียวมันมันแล้วแต่ feel ด้วยถ้าไปคนเดียวเนี่ยเราอยากทำอะไรเราก็ทำได้เลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ใช่ครับก็ เปิดประสบการณ์ใหม่นะครับ
อ่าแล้วเราเราปัด
ใช่
Tinder ด้วยไหมเวลาไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อปัด Tinder ไหมเหรอครับคือจริงๆผมรู้จักนานมาก Tinder แต่ตอนนี้ก็จะคือตอนนี้เห็นคนเล่นเยอะมาก Tinder
อืม
ก็คือเป็นแอปที่หาเพื่อนหาคู่ได้ดีมากเลยครับ
ใช่
ก็ต่อไปเดี๋ยวจะลองดูครับ
อ๋อต้องเปิดใจเนาะ
<laughs> ใช่
อ่ะท้ายนี้ให้โยชิฝากโครงการดีกว่าสาวสวยคนเดียว
อายชิปากหน่อยเออ
อืม
ค่ะก็
คนโสดซีซั่นสอง
อย่าเราเล่นกับความเหงานะคะฝากโครงการนี้ด้วยนะคะ
เอา
ทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาเที่ยวคนเดียวดูบ้างจะรู้ว่าสนุกสนานแค่ไหนแล้วก็ฝากเอ่อ กิจกรรมด้วยทั้งสองกิจกรรมนะคะ ถ้าใครเจอเอ่อโสด on the beach อะไรเงี้ยก็เจอโยชิได้ค่ะ
ดี